สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพลมนชอบผูกเลขที่ห้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหกโรงเรียนแจ้งวิทยา กลุ่มของดิฉันจะออกมานำเสนอเรื่องภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ
สวัสดีครับผมภาคภูมิธรรมวารีครับมัธชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับผมครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายยศวัฒน์ชูช่วย อยู่มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหกครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธีรพัฒน์วสุขะมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหกครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนพรัตน์พงษ์รัตน์ เลขที่ยี่สิบสองครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิริวัฒน์บุญเลขที่ยี่สิบสามครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุนิพัฒน์ลูกน้องครับเลขที่ยี่สิบห้าครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนพกิจอิสระเลขที่สามสิบเก้าครับ